เบียร์ เบียร์ โอ้ เบียร์ปวดท้อง
เป็นไรคุณ
ปวดท้อง
เมื่อคืนกินยาไปแล้วนี่ไม่ดีขึ้นเลยเหรอ
ใช่ปวดท้อง
แบบนี้ลางานเถอะไปทำงานไม่ไหวหรอกผมว่า นี่เป็นเยอะกว่าทุกครั้งเลยนะ งั้นไปโรงพยาบาลกันนะ รอหน่อยนะ
โอ้ปวดท้อง
เชิญนั่งก่อนเลยครับ สวัสดีครับ สำหรับผลอัลตราซาวด์นะครับ พบช็อกโกแลตซีสต์2ก้อนครับ ซึ่งพบที่รังไข่ฝั่งขวานะครับ 2.5 เซนติเมตร1ก้อน แล้วก็3 เซนติเมตรอีก1ก้อนครับ
ร้ายแรงไหมคะหมอแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอคะ
ก่อนอื่นหมออยากให้ใจเย็นๆก่อนนะครับ แล้วก็หมอจะขออธิบายเกี่ยวกับตัวโรคนิดนึงนะครับ โรคถุงน้ำช็อกโกแลตหรือว่าช็อกโกแลตซีสต์นะครับ เป็นโรคเกี่ยวกับเยื่อโพรงบุมดลูกเจริญผิดที่นะครับ ซึ่งถุงน้ำชนิดนี้เนี่ยเป็นถุงน้ำชนิดหนึ่งในรังไข่นะครับ ลักษณะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ เหมือนช็อกโกแลตเลยเรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์ครับ อาการของโรคนะครับก็คือมีอาการปวดประจำเดือนอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็มีอาการปวดมากขึ้นทุกเดือนนะครับ แล้วก็เจ็บปวดเวลามีเพศสัมพันธ์นะครับ สำหรับภาวะแทรกซ้อนที่อาจพบได้นะครับ ก็อาจจะพบถุงช็อกโกแลตแตกนะครับ หรือว่าอาจจะปวดรุนแรงจนถึงขั้นต้องผ่าตัดด่วนเลยครับ
แสดงว่ายังดีที่ถุงน้ำยังไม่แตกใช่ไหมคะ ว่าแต่มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอคะ
จริงๆโรคนี้นะครับไม่ได้เกิดจากพฤติกรรมที่ผิดปกติของผู้ป่วยนะครับ ช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยเกิดจากการที่เยื่อบุโพรงมดลูกนะครับหลุดไปกับประจำเดือนแล้วก็ไหลย้อนขึ้นไปในท่อนำไข่นะครับซึ่งเยื่อบุพวกนั้นนะครับจะไปตกอยู่ที่รังไข่แล้วก็เกิดการเจริญเติบโตขึ้นทำให้ผลภาวะสะสมของเลือดที่รังไข่นะครับพอเป็นระยะเวลานานเข้าเนี่ยก็เกิดเป็นก้อนน้ำที่เรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์ครับ
แบบนี้มีผลมาจากพันธุกรรมหรือเปล่าครับ
ก็ต้องบอกว่ามีนะครับเพราะว่าคนที่มีโอกาสเสี่ยงเนี่ยก็คือคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคช็อกโกแลตซีสต์นะครับรวมไปถึงผู้ที่มีประจำเดือนตั้งแต่อายุยังน้อยครับ และกลุ่มคนที่มีประจำเดือนมากกว่าเดือนละ2ครั้งนะครับก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเช่นกันหรือกลุ่มคนนะครับที่มีประจำเดือนนานกว่า7วันต่อครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเช่นกันครับซึ่งผู้ป่วยเนี่ยจะมีวัยประจำเดือนและส่วนใหญ่ก็จะมีภาวะมีบุตรยากครับผม
มีลูกยากเลยเหรอคะ
มีผลมากครับแต่ยังไงก็สามารถที่จะรักษาได้นะครับอยากให้ใจเย็นๆ
เคสของภรรยาผมต้องผ่าตัดไหมครับ
สำหรับเคสของผู้ป่วยนะครับก้อนขนาดยังไม่ใหญ่มากนะครับยังไม่ต้องผ่าตัดครับผม แต่หมอจะให้ยาไปกินเพื่อรักษาแล้วก็นัดดูอาการแล้วก็โรคอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วมีคนในครอบครัวมีอาการแบบเดียวกันอีกไหมครับ
อืมจะมีลูกพี่ลูกน้องค่ะจะปวดท้องเวลาเป็นประจำเดือนบ่อยๆอะค่ะคุณหมอ
ยังไงก็ต้องบอกให้เขารีบไปตรวจเพื่อป้องกันโรคนี้ด้วยนะครับและควรให้เขานะครับเริ่มทานยาคุมตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการตรวจภายในและก็มีเพศสัมพันธ์ขณะมีประจำเดือนครับและหากแต่งงานแล้วเนี่ยก็อยากแนะนำนะครับให้เขามีลูกโดยเร็วครับผม
อืม ค่ะคุณหมอพอดีพวกเราสองคนก็วางแผนไว้จะมีลูกไว้เหมือนกันนะคะ
ครับก็สำหรับการมีลูกนะครับถ้าเกิดทำการรักษาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถวางแผนสำหรับการมีลูกได้เลยครับ
อืมค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ